ทำงานง่ายขึ้นเยอะมากนะครับ ไม่ต้องกะเอง ไม่ต้องมานั่งปรับหลายๆรอบนะครับ จะช่วยให้ให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ครับพวกครูออมอีกแล้วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยการอัปเดตเนาะตัว Clip Studio นะครับเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งจุดหก ตอนนี้มันแป๊บเดียวเองนะ ไม่กี่วันเองนะ มันอัปเดตอีกแล้วนะครับ เราสามารถเช็คอัปเดตได้ตรงนี้นะ เป็นเวอร์ชันนี้แล้วนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะจุดแปด จาก หก เป็น แปด ข้ามมา สอง เลยนะ ศูนย์จุดศูนย์สอง ว่าไปนะช่างมันนะครับ วันนี้ครูออมจะพูดเรื่องของการใช้ตัว Primitive นะครับ ตัวตัวใหม่นะความสามารถใหม่ตัวนี้ Primitive นะครับ ใครหาไม่เจอไม่เหมือนครูออมนะ หน้าต่างไม่เหมือนกัน ก็กดที่ Windows นะครับ Windows แล้วก็ไปที่ Material นะครับ เลือกตัว Post ก็ได้สุดท้าย Post นะครับ กดมาหนึ่งทีปุ๊บอ่ะมันจะโผล่มาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ไปที่ตัว ทรี ดี นะ ทรี ดี ตรงนี้ ขอเลื่อนตรงนี้ลงหน่อย ตรงนี้ Primitive นะ ไปเห็นคนทำมาก็เลย เอ้ยลองลองเลียนแบบดูนะ นั่นคือการใช้ตัว cube นะ ตัว cube ในการเอามาวาดแบบนี้ เอามาการตีสัดส่วนตัวละครนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันนะ ก่อนอื่นเราสร้างกระดาษแผ่นหนึ่งนะครับ เราจะสอนการใช้ตัว Primitive ตัวนี้ให้นะครับ ปกติตัวนี้ถ้าทั่วๆไปนะ ที่เคยสอนในคลิปก่อนก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ดึงดึงมาได้เลยนะ ปกติแล้วอ่ะมันสามารถใช้งานแบบอ่ะทั่วๆไปเลยนะ กดตรงนี้ กดที่วัตถุ นะครับ ใช้ตัว operation นะในการกดวัตถุนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับ เราสามารถย่อได้จากตัวที่เป็นกรอบนะครับ สีส้มนี้ได้นะครับ อย่างนี้ นะเวลากล้องจะแพนกดที่คลิกๆตรงนี้ตรงแคมเมรานะตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแพนอันนี้จะเป็นการเป็นการซูมเอานะซูมเอาจาก ทรี ดี นะ แต่ว่าการกดตรงนี้มันจะเป็นการขย่อขยายเขาเรียกว่าตัวตัว object เลยนะครับ แนะนำให้ใช้ตรงนี้ให้คล่องนะครับ โอเค เราจะไม่พูดเรื่องอื่นนะ เรื่องอื่นเรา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 พูดในคลิปก่อนไปแล้วนะครับอ่ะทุกคนสร้างมาแล้วเนาะสร้างตัวนี้ออกมา หมุนหมุนให้เรียบร้อยนะหมุนหมุนให้เรียบร้อย ทีนี้เรากดนะครับ สมมติอยู่ที่อื่นนะ เราไปกด layer อื่น ถ้าเรากลับมา layer นี้ให้เรียบร้อย มันจะมีรูปประแจนะครับ รูปนี้ display object list นะครับ กดไปหนึ่งทีนะครับ แนะนำอย่างแรกเลย shadow ไปที่ shadow ก่อน ให้ติ๊กออกให้หมดเลยนะครับสองอันนะครับ ไอตัว apply light source เนี่ย แล้วก็ cast shadow cast shadow จะเป็นเงาตกกระทบนะครับ เป็นเป็นแสงรวมๆนะ แต่เราจะไม่ใช้ไง เราจะใช้มาวาดตัวละครเนาะ แล้วเราก็กลับกลับไปที่ตัว primitive นะครับ ตัวนี้ เราจะให้มันตัว primitive เนี่ยมันมันโปร่งใสนะ มันโปร่งใส ให้ไปดูตรงที่ตรงคำว่า alpha นะครับ ตรงนี้ alpha เราเลือกอันที่สองนะครับ remove with threshold นะครับ กดทีปุ๊บอ่าเราสามารถลด ค่านี้ opacity ลงนิดหนึ่งแล้วเพิ่มค่า alpha threshold นะครับไอ้ alpha threshold เนี่ยมันจะทำให้แบบเส้นมันหนา มันใหญ่ขึ้นว่าว่าไปนะนะครับยิ่งเยอะมันก็ยิ่งเส้นบางลงนะครับเส้นบางลง ส่วนไอ้ค่า opacity คือค่าความโปร่งของไอ้ตัว texture เนี่ยนะโปร่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ subdivision นะก็จะเป็นตัวตัดรอยตัดนะครับ ตอนนี้ดูงงๆนะตัว x เนี่ยเราลดลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการลดนะครับเราอาจจะลดให้สุดเลยก็ได้นะนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว y นี่ ตัว z นะครับอ่ะมาดูทีละอันแล้วกัน นะปกติถ้าเราวาดตัวละครจิบิจะประมาณ สองถึงสาม ส่วนนะครูออมเอาสัก สี่ ส่วนแล้วกันนะให้มันเป็นจิบิที่แบบขายาวหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่มค่าอะไรค่า x เพิ่มเพิ่มค่า x ค่าเพิ่มค่า y ก่อนหนึ่ง สอง สามอ่ะมันจะได้สี่นะ อ่าเห็นไหมแล้วเราก็ไปเพิ่มค่า x หนึ่งที่ให้เป็นสองนะครับเราต้องเอาตัวแบ่งครึ่งเนี่ยเอาไว้สำหรับแบ่งครึ่งตัวละคร นะเวลาเราวาดจะได้วาดได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีเลื่อนเนี่ยอ่ะเวลากดเนี่ยเห็นตัวเห็นก้อนเยลลี่สีแดงนี่นะสีแดงสีฟ้าเนี่ยเราสามารถบี้วัตถุได้นะ ถ้าอยากให้มันมีเปอร์มีเปอร์นะสามารถหมุน scroll เมาส์ได้ หมุนหมุน scroll เมาส์ให้เกิดเปอร์ได้นะครับหมุนขึ้นหมุนลงเห็นไหมเราสามารถปรับเปอร์ได้ตามสะดวกไม่งั้นจะกลายเป็นมุม isometric ก็คือมามุมที่ทุกอย่างเท่าๆกันนะเอาปรับเปอร์มีเปอร์แล้วแต่เราจะปรับเลยนะครับครูออมจะเวลาจะวาดครูออมจะมักจะใช้ตัวนี้นะครับไอตัวข้างๆเนี่ยนะครับ ตัว change color นะครับให้มันเป็นสีฟ้าก่อนกดถ้าเกิดเป็น iPad กดแล้วมันจะเป็นสีฟ้าเลยถ้ากดถ้าเกิดเราใช้ในคอมหรือ Mac บางทีไม่เป็นนะแล้วแต่เครื่องด้วยนะนี่เป็นสีฟ้านะ อ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ตัว Primitive ในการช่วยนะครับ จริงๆในตัวตัวตัวโปรแกรมนี้มันมีมันมีตัวแบบบรรทัด Perspective อยู่ แต่ว่าอันนี้เอามาสามารถช่วยช่วยเหลือได้หลายอย่างเหมือนกัน นี่อันนี้จะเป็น ห้า ส่วน หัวนี่หัวนะ นี่ลำตัวเออเนี่ยเราก็ช่วยเนี่ยช่วยมุม หมุนมุมได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างที่บอกถ้าใครไม่ชอบให้มันมีเส้นข้างในเราก็ลดตัว opacity ไม่ต้องลดก็เรียกว่าไม่ต้องลดแล้วกันให้มันปกติไป ถ้าใครอยากให้มันมีก็เพิ่มไปนะครับ ถ้าอยากได้ advanced นิดนึงนะก็แนะนำให้เพิ่มตรงนี้ไอ้ตรงนี้เส้นเนี้ยอีกอันหนึ่ง นะครับ ใน Primitive เส้นตรงหัวแกน Z เนี่ยให้มันเป็นอย่างนี้ มันจะได้วาดง่ายขึ้น ทำงานง่ายขึ้นเยอะมากนะครับ ไม่ต้องกะเอง ไม่ต้องมานั่งปรับหลายๆรอบนะครับ จะช่วยให้ให้เราทำงานได้เร็วขึ้นเห็นไหมมันก็จะดูมีเส้นเนี่ยโบกเนี่ยเส้นบ่งบอกเนี่ยไอ้เส้นแขนเส้นอะไรเงี้ย มันจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะครับ เอามาวาดผมนะวาดเส้นผม เนี่ยให้รู้ว่าเออตำแหน่งของผมมัน มันอยู่ช่วงนี้ นึกออกป่ะเนี่ยครับ เนี่ยมันจะทำให้เราเราเราเขียนได้ง่ายขึ้นนะเขียนได้ง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับ นี่ ตรงจะงอยอ่ะใส่จะงอยไปก็ได้อ่ะ ใช้กะตรงนี้ เรายิ่งไอ้เส้นเนี้ยยิ่งยิ่งหมดยิ่งยิ่งมีประโยชน์เลยเพราะว่าไอ้เส้นไอ้เส้น twin tail น้องเนี่ยเราสามารถกะจากตรงนี้ได้เลยเออว่ามันเนี่ยว่ามันจะควรจะเลยเท่าไหร่ นะครับอย่างตรงเนี้ยมันเลยมันเลยเส้นนี้มาใช่ไหมก็อยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับเส้น twin tail ก็จะวาดง่ายขึ้น เพราะว่าเส้นกลางตัวเราค่อนข้างจะโอเคแล้วก็ไม่มีอะไรใช้วาดเสื้อผ้าได้อย่างไม่ค่อยมี ไม่ต้องใช้อะไรมาก เนี่ยกระโปรงก็จะสามารถกะได้ง่ายขึ้นดูเส้นตรงนี้สีแดงเนี่ยจะได้เห็นชัดเนี่ยมันจะมีเส้นตรงนี้เห็นไหมเส้นของ Primitive เนี่ยเราสามารถใช้เนี่ยในการช่วยวาดกระโปรงนะฮะเห็นไหมครับ มันจะวาดง่ายขึ้นโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้นอกนั้นก็ปรับแต่งเองได้เนี่ยสามารถใช้ตัวตัวพวกนี้ปรับแต่งได้เองนะได้เพิ่มเติมจะปรับแต่งให้มันแบบมันมันมันดูอย่างที่เราต้องการมากขึ้นก็ได้ตามมุมของ Primitive เลยก็ได้แล้วแต่เราแล้วก็เลยเอาไปใช้วาดตึกข้างๆอ่ะสมมติว่าการ duplicate นะครับ Ctrl J เข้าไปปึ๊บ แล้วก็เอาไอ้ตัว Primitive ตัวเนี้ยไป copy Ctrl C Ctrl V นะแล้วก็ดึงออกมามันสามารถที่จะเอามาแบบดูมิติข้างๆได้หรือถ้าจะจากให้ไอ้อันเนี้ยหายไป เราจะเหลือแค่อันนี้นะครับแบบหายไปแบบไม่ต้องหายไปเลยนะไม่ได้ลบทิ้งเงี้ยเราสามารถกด ที่ตัว Primitive ตัวนี้นะครับแล้วเราก็ไปที่เฟืองนะครับเราสามารถไปที่ตัว Primitive ตรงนี้นะครับสามารถกดไอโชว์ wireframe ออกไปเลยก็ได้เนี่ยเอาออกไปยังอยู่แหละยังอยู่แต่ไม่โชว์ wireframe เฉยๆเนี่ยเรามาวาดตัวข้างๆได้นะครับแล้วแต่คนจะชอบนะแล้วแต่คนชอบเลยนะครับวาดทางตัวข้างๆตัวข้างอีกตัวนึงอาจจะอยู่นี้ เนี่ยเราเราจะจะวาดเพิ่มเติมตัวละครอีกตัวก็ได้ก็ copy Primitive มา เพิ่มแล้วแต่จะเพิ่มนะแล้วก็ทำการตัดเส้นลงสีไป โอเคนี่เป็นแค่เทคนิคนะ ไม่ได้จะมาทำทุกกระบวนการตั้งแต่ต้นตั้งแต่ต้นจนจบนะแค่จะเทคนิคการใช้ตัว Primitive ในการเอามาช่วยคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีความสุขในการใช้ตัวนี้นะครับอ่าโอเคถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับถ้าใครอยากจะแบบเออเอาตัว Primitive เนี่ยมาโชว์ให้ครูออมดูนะแบบเออครูออมใช้มันเจ๋งจริงช่วยก็รบกวน inbox มาทางทางทางเพจด้วยนะเอามาโชว์หน่อยนะเดี๋ยวครูออมจะไปแปะโชว์ในตัวตัวเพจให้นะครับตัวตัวเพจของครูออมได้นะครับเออมาทำแล้วก็ลองดูนะลองทำดูนะคิดว่าได้มีประโยชน์นะครับโอเคไปแล้วนะครับสวัสดีครับ